สวัสดีครับ
ซาฮาซาวัสดีซาซาวัสดีซาวัสดีซาวัสดีครับ
ซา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 สวัสดี
สวัสดีครับพี่พี่ตีตีพี่ตี
สวัสดีครับพี่โจ๊กเกอร์ ยู เอฟ
ผ่านมาแล้วพี่
พี่โจ๊กเกอร์ ยู เอฟ สวัสดีครับ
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 ครับ
สวัสดีครับ
ครับแจ็คออนท็อป
เจดี
ตึง
เยโดไอ้สัตว์บ่นเที่ย
ตึงพี่ ไอ้ไทย ไทย มีเปปะ
ไม่มี
เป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 
เอาเปนะครับพี่ตีพี่
ไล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 
พี่ตีเมื่อวานพี่ตีขึ้นเกาะได้กล่องจูนมาหรือเปล่า
กล่องจูนที่ตกตึกตายกูมีเวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะ
กล่องจูนจูน
มึงคิดดูละคิดเวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ยังไงก็ไม่พอพี่
ไม่มีผมไม่ผม
ไปอ่ะได้ได้แค่เศษแล้ว
ผมไม่ได้ด่าผมผมผมไม่ได้ด่าคน
พี่รู้แล้วล่ะแต่โคตรชิวอ่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะพออยู่
อุ้มปะอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วอุ้มปะ
อุ้มอุ้มดิเพื่อนอุ้มดิ
อุ้มหญิงไงนะพี่
ใช่พี่
สาวสวนแตง
ไอ้แจ๊ครู้จักมึงรู้จักตี
สวนแตงคือเหี้ยอะไรเนี่ย
แจ๊ครู้จักตีตอกลงอะพี่
เฮ้ยตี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 ตอกตีตอกตอกตีตอกตีตอกตอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งฝั่ง
ตอกตอกตอกฟังฟัง
พี่ปลอมตัวพี่ปลอมตัวเข้าไปเว้ยแล้วเขาแล้วเขา
ฟัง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 โอ้ย จะวัดเบื่อพี่อะน้อง
นึกว่าในหนังนึกว่าในหนัง
เหมือนแบบ
จัดๆอะ
เหมือนจะมาประกบยิงไอ้เหี้ยจับกบหรือเปล่าวะนั่นน่ะน้อง
เขาเอาเงินเขาไม่เสียเงินแดงกันแล้วนะ เขาไปซื้อยายาที่หมดแล้ว
อ๋อ
ได้สามอันแล้วมันเหมือนใส่เกาะแค่ก้มปั๊มยา เข้าใจปะ
เดี๋ยวโดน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 มินาโตะเดี๋ยวโดนมินาโตะ
อ่ากูตกแมปเพื่อน
เสือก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 
คืออะไรนะพี่ซื้อยาปั๊มเลือดอะนะ
ใช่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 
เลือดหรือเกาะพี่
มันปั๊มปั๊มเลือดปั๊มเลือด
อ๋อ
มันไม่จะมาเขาเขาอยู่โรงพยาบาลแบบเต็มละ
อย่าให้ผมด่าแบบนั้นเลยผมขี้เกียจด่าแล้วด่าแล้วเหนื่อยเหนื่อยตัวเอง
ใช้เงินพันเดียว
เหงื่อออกหัว
คุ้ม และปล้นไม่ได้ด้วย
เออ
เขาไม่ใช้เกาะใช้แต่ยา
เออใช้แต่ยาเอามันก็มันก็มีมันก็มีความหมายอะไรก็ได้เมื่อพอกันอ่ะ
ไม่แต่ว่าบางทีมันมันมันก้มไปปั๊มแล้วเรายูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ยู เอฟ เราเรามินาโตะไป ยู เอฟ พี่อะไรวะไอ้สัส
ดีเลยอ่ะ
เหี้ยคนหลุด
ยายายาเอายังเขามาต้อนรับเราหน้าบ้านขนาดนั้นแล้วหนูนัวนัว
ไหน
เออเต็มเลยพี่
นัวฝั่งนู้นด่า
ได้เก็บก่อน
เอา
ไปมาแล้วเว้ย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 
รถยังใส่รูไม่ได้อยู่เลยพี่ไทย
แค่ตายไอ้เหี้ย
เอารถอะไร
ไม่พี่อยู่เราก็ชนลงน้ำมาดิ
อย่าอย่า
เอาเขาอยู่ไหนวะ
อย่าขึ้น
ตู้เขาอยู่หน้าประตูไม่ใช่เขาอยู่ตรงหน้าประตู
พี่ขอเก็บรถนะครับ
เราต้องขับรถออกไปไม่ใช่หรอ
เอาไปก็ได้นะไปบัมก็ได้นะเอาไปบัมก็ได้นะเอาจริง
เยอะมากโอ้โหแบบหน้าโรงพยาบาลไม่มีที่จอดรถ
โอ้โห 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 เฮียเยอะเกิน
เพิ่มทำเพื่ออะไรครับเนี่ยเฮียกรอบรถเนี่ย
ตาตาตา
จ่าจ่าอุ้ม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 จ่าอุ้มจ่าอุ้มจ่าห่อจ่าห่อจ่าอุ้ม
ไม่เข้ามาหรอกเราต้องไปเว้ย
ไปเนี่ยพี่โนคันเดียวไปแล้ว
ไปทำนี้อะไร
เอานี่แหละ
เป็นเจ้าที่บ้านเหรอพี่
เราก็เราก็อยู่ตรงนี้ดิเขาเข้ามาเองแหละเราอยู่ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยเขามากดยันขนาดนี้เขายืนเกอร์เขากลับบ้านคิดว่าเขาจะกลับบ้านไหมเขาซื้อยาอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะ
รอบที่แล้วก็กลับนะพี่ตีรอบที่แล้วก็กลับ
ไม่ได้
เขาจะอุ้มเลยนะเว้ยเขาบอกว่าเขาซื้อถูกกันแล้วด้วยบอกถ้าเรา
สายไหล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 
สามสิบห้าล้านอ่ะสายอ่ะ
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ย
กระจุกด้วยนี่วะ
จับพีดวงจันทร์ด้วยน่ะเฮียโล่งเชียร์ไอ้สัตว์เอ้ย
คนที่ยืนอยู่ต้นต้นไม้ป่ะเห็นป่ะน่ะเห็นป่ะ
แจ็คสาว
มีคนแอบดู
สาวสาวสาวแจ็ค
ไหน ไหนไหนไหนเพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อน
ซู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 เขาถ่ายรูปอะไรของเขาไม่รู้นะ
หื อ
ซูซูซู
ไหนวะเฮ้ยเพื่ออะไรครับเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรครับเนี่ยเขามานั่งเพื่ออะไรครับเนี่ยเฮียทักลีเหรอวะเฮีย
กูก็ว่างั้นอะ
เอารถเดี๋ยวาไปเฮียอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้อะไรหรอก
เอาดีไม่เข้ามาจริงเหรอวะ
ไปไปไปเอารถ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 เดี๋ยวาไปเบิกรถเดี๋ยวาเบิกรถไปเล่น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 เดี๋ยวาเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่เข้าหรอก
ไปดิงาไปดิงาไปดิงาไปต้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 าไปกับพี่น้องพี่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 ไทยพี่ไทย
ไปเลยไปเอารถไปเลยเดี๋ยวพี่วิ่งไป
ไม่ได้ลูก
น้องน้องน้องจะร้องอะไรอะน้อง
เย็นใจเย็นใจเย็นครับ
ไม่มีรถไอ้เหี้ย
ผมต่อ
รถสีไม่มีแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกูเก็บซูตานเลยเอ้ยเดี๋ยวเก็บอาร์มสองแล้วเบิกซูตานให้แบบ
รออยู่
พี่โนกูว่าแอล
ไอ้โชคไปเอารถหกประตูมาลูก
บะ
โชคลูก
หลบนะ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 
คันของพี่ไปตีเอาไปป่ะ
หลบครับหลบครับ
ซ่อมด้วยนะไอ้โชคก่อนออกอะ
หล่อ
เป้าเป้าตาลึกโบว่ะพี่พี่ตี
มามาขึ้นมาได้สี่
ไปดูตาในแจ็คดีกว่า
ได้ได้สามท่านครับตรงนี้
ยกขึ้นมา
ผู้หญิงที่ไหนเขามาเดินอยู่นะ
ข้าบ้าน
ตาตาตาเอา
ไม่เติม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 อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เบิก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 รถรถรถเบิกรถมาเร็วเร็วเร็ว
ครบแล้วครบแล้ว
ไป
เอาไว้เท่าไหร่อ่ะวันเนี้ย
ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเจ๊เจ๊เข้ามา survey
ลูกหนูใครเนี่ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
อ้าว
ชายคนนี้เขาบอกให้หนูตามมาเนี่ย
คนไหน
คนนี้
อ้าว
ที่ขับรถคันนี้อันเนี้ย
อ้าว
อ้าวพี่โน
อ้าวพี่น้อง
อ้าววี
ก็เลยเดินตามเขา
โอ้โห
พี่น้
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
หนูแค่
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งหนู
ไม่เนี้ยหนูแค่จะมานั่ง
ไม่ใช่เวลาไม่ได้ฮะลอง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปนั่งเล่นใช่ไหมหนูไปนั่งเล่นปะไปนั่งเล่นที่เดิมปะ
ใครวะ
เออโอ้ยหน้าขวามือพี่โอ้โหประมาณล้าน
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่จัดไปพี่โนพี่โนลุยเลยครับโซโล่ครับผมไป
เท่าอกแต่ไม่เท่าไหร่อ่ะทำไมหนอโอ้ยชนกันเองชนกันเองคว่ำเละเทะตุ้มเป๊ะเละเละเละเอ้ยเขาจะยิงกว่าแจ็คพี่เขาเลงนายแบบพี่
โอ้โห
อ้าว
เขาพยายาม
แต่เขาไม่แม่นเท่าไหร่เอาจริงแล้วอ่ะ
เอา
กูหล่นก่อหายเลยสัตว์
ไอ้บอยครับไอ้เฮ้ย
มาเร็วคือรถคือรถกับพี่
เราเป็นแฟนลักกี้
ไอ้บอยลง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 
เฮ้ยเสียกรอบฟรีไปเลยตัวนึงเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีสามตัว
เอาตัวที่มันยืนก่อนแล้วล่ะนั่นน่ะ
thank you thank you thank you ทีหลังไม่ต้องนะ
เอาชนกันเองนั่นน่ะไม่เกี่ยว
เอาชนกันเอง
มาลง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 เพื่อนลงเพื่อนลงเพื่อน
ยิงไอ้แจ็คกูอีกคนยิง
ลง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 จาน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 เดี๋ยวผมลง
ลงไม่ได้
มาดิยิง
ไปเล่นตัวอื่นเลย
ไม่ใช่ของมึงแบบของ เนาะโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ก็มาวันเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปลอบเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปกอดรู้ตัวเธออีกก็แอบชอบมาตลอดเห็นไอ้สายกูจะเข้าไปต่อตอนนี้กูอยู่ เจ เค กูอยู่กับไมจี
โซจาน
แรปทอล์กแรปกอดวันนบีได้ข่าวยังเป็นแบบ
โอ้โห
สายสัตว์เดี๋ยวฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่วันนบีกูไล่ที่นี่มัน เอ็น วาย เค อ่ะเดี๋ยวแบบ เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะต่อกันสามยกเต็มหามเพื่อนมึงลงในเปย์ต่ออีกทีพวกมึงก็เซอ่ะสาวอยากจะเพย์อ่ะเอาแล้วไงไอ้สัตว์ที่อยากชนะก็อย่าลังเล
โอ้ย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 
ไอ้ขยะหัวหลิมมึงไปไหนวะเหี้ยหัวหลิม
ยังไงมันไม่อยู่เนี่ยกู อยู่เนี่ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ขยะ
เหี้ย
บัฟเพื่อนกูมึงไอ้ปัญญาอ่อน
เหี้ยไอ้เสี่ยวอะไรมึงอะไรไอ้สัตว์ จะยกมือทำเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์เหี้ยต่อบอสนะมึงไอ้เหี้ยเหี้ยเสี่ยวหน้าตากับรักเหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยเสี่ยว เหี้ยกับปากแม็กอะไรวะ เหี้ยรองเท้าบาลองเซียก้าของปลอมเหี้ย
มันควรจะปล้นได้แล้วเว้ยเนี่ย
ไปบอด
มาหน่อยห่อน้อย
ทำไมทำไมยาเพิ่มยาเพิ่มเลือดมันไม่มันปล้นไม่ได้วะ
ตอนนี้ได้เปรียบเฮ้ยห่อดี
ฮอดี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 
ขยะในรถในรถในรถเอาห่อไว้ก่อน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
โอ้โห เอาไปได้
ทรงบอสห้าร้อยห้าสิบห้า
เดี๋ยวเป้เอา เด็ดตัวเด็ดมันไปไหนอะ
ฮะ
ไอ้ตัวเด็ดมันไปไหนอะ
อะไรวะ
ไป
จะเอาบารมีเชี่ยอะไรมาเทียบเคียงพวกกูวะให้ให้ไอ้ขยะ
ไปลงไปดิลงไปดิลงไปลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปลงไปก่อนลงไปก่อน
คุกเข่าคุกเข่ากลัว อย่าแทงผมเลยพี่
เอามาเข้าบ้านดิไอ้เหี้ยน่ะ
อาติมีหอป่ะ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 
แจ็คมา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 
มามาไอไอเซิร์ฟเซิร์ฟมาห่อเซิร์ฟ
เซิร์ฟเซิร์ฟเอาห่อ
ห่อเหี้ยนี่
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
เฮ้ยเอาเอาพี่มีกี่ต้องเอาไปเยอะหน่อย
เรียกอะไรอีกเรียกอะไรอีก
อ่าไอ้ยี่สิบเจ็ดพี่ยี่สิบเจ็ดเจ็ดพี่
ทัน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  ไอ้เหี้ยพี่หลุดอ่ะพี่มองไม่เห็นเลยแป๊บนึงนะ
ไอที่พวกมึงทำมันยังเด็กๆว่ะไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยไม่ไหวแล้วเทไม่ไหวเลยอ่ะ
มีเปป่ะพี่มีเปป่ะ
ขอเป็นขอเป็นหนึ่งพี่ขอเป็นขอเป็นหนึ่งป้าขอเป็นหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไล่บ้าเอง เอ้ยอยู่นี่เป็นคนหนึ่งนะเว้ย อ้าวอุ้ยอุ้ย ลืมเข็มขัดอีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้มเข้าบ้านแล้วครับขอตบครับ
พอกับมึงมาดิดิลงมาดิ
เขาจะอุ้มแล้ว
อุ้มอะไรครับไม่มีนะไม่มีนะ
มีครับมีครับ
ไม่มีนะ
เคสเด้งครับเคสเด้ง
ไม่มีนะ
เคสยังไม่เด้งนะครับ
เออเออเอาเปล่าวะ
เคสเด้งผมไปดูแน่นอนครับ
ลงเบาลงเบา ไม่
ต่อหน้าตำรวจนะครับอ่าอ่า
ต่อหน้านะครับ
ผมแค่ถามเขาเองว่าลงหรือเปล่าไม่เห็นต้องแทงกันเลยเนาะ
อย่างนี้ต้องทำไงครับ
มาครับผมก็ป้องกันตัวครับผม
เดี๋ยวตำรวจอยู่ครับ
ควักอะไรครับเนี่ยผมควักแล้วผมไม่ได้ทำอะไร
แล้วคุณจะกลัวอะไรอ่ะครับ
ใช่ครับตำรวจ
อยู่น้อยครับเมื่อกี้ครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ไม่กลัวแจ๊แจ๊ขาพี่กลัว เขาแทงพี่ขา
เขาแทงต่อหน้าตำรวจเลยเมื่อกี้
เทไม่ไหวอ่ะเทไม่ไหวเลยค่ะ เทไม่ไหวจริงค่ะ
พี่รอคนมาเยอะนี่
มันล็อกครับมันล็อกมันล็อก อ่ะถ้าจับจะถ้าจับเขาไปแล้วก็ชุบธนาคารก่อนได้ไหมครับมีไหมตรงนี้มีนะ
รถมาหมดยังอ่ะ
ใจพี่กลัว
เป็นไรอ่ะ
เขาตีพี่เหมือนพี่เขาเสียบพี่ต่อหน้าตำรวจเลยครับพี่กลัวครับ
ก็ตรงนี้สิบแล้วพี่เคลียร์ก่อนเคลียร์ตรงนี้
นะครับเดี๋ยวเขาจะนอนนานนะครับคุณตำรวจเดี๋ยวเขาบ่นนะครับ
หมอชุบจานแล้วหมอชุบจานคารเลย
หมอชุบจันทร์อังคารเลยค่ะ
พี่กองพี่กองให้
ตีกันลูกหนูยังเพิ่งเข้ามาได้ไหม
ได้แค่นี้เหรอไอ้พวกกระจอก
โห
พวกกระจอกเฮียดีแต่ตำรวจ กระจอกที่ผายเลยเฮีย
เดี๋ยวพี่
โคตรกระจอกเลยสัตว์
เรียบร้อยครับ
ก็ว่านะไอ้เฮียแจ็คเพื่อนมีแต่ของสมองไม่มี
โอ้แรงเกินเพื่อนนี่ก็โดนเด็กเขาแรงเกินเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนค่าชิมอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมของ service ก่อน
ได้ครับพี่
เตรียมของ service ก่อน
จริงๆเลยอ่ะเหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นน่ะแม่งโคตรกระจอกเลยเหี้ยลุมกูสุดท้ายโดนตายกูปาก
ไม่แต่คนเมื่อกี้มันมันต้องโดนเยอะวุ้ยป่ะ
น่าจะโดนพี่โดนตอนนั้นผมก็โดนครับพี่ตอนนั้นผมก็โดนสามวัน
ไม่มันออกมันลงมาจากรถเว้ยมันลงมาจากรถมันลงมันลงมาจากรถคันนี้ไง
เจ้าหน้าที่เอ้ยทำร้ายไง
โอ้ยในแก๊งเลี้ยงควายไปด้วย
หัว
โอ้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่
ในแก๊งเลี้ยงควายไปเฉยเลยไอ้เหี้ยโดนอยู่ในหัวโง่ที่ผาย
เพื่อนเพื่อนเกิดเพื่อนเพื่อนฟื้นหมดยังครับ
ดูดิ
โอเคครับเสร็จแล้วออกพื้นที่ด้วยนะครับ
โคตรขยะเลยไทยว่าไหม
ตุ้ยเหี้ยขยะอยู่ไหนอะ
ขยะไปแล้วขยะไปแล้ว
ขยะตะวัน
ถ้าใครอยากบัฟเป็นเพื่อนโทมัสก็มาได้เลยนะครับมัดรวมมาเลยนะครับ
มีตัวหลุดมามีตัวหลุดมาเว้ย
ใครอยากบัฟใครอยากเป็นคนที่ เจ เค รักเหมือนโทมัสนะครับบัฟได้เลยนะครับผม
ต่ำเหี้ยพวกเหี้ยชน
<laughs>